สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ <laughs> พบกันนานๆพบกันที ก็ วันนี้ไป cast งานแต่ว่าไปไม่ทันนะคะ เนื่องจากฝนตกแล้วรถก็ติดแล้วนั้นก็เลยตั้งใจว่าจะทำ vlog นะ แต่ว่า ยังไม่ทำ Review หรือว่า how to ใดๆทั้งสิ้น เป็นสิ่งที่ตั้งใจจะทำแบบนานแล้ว แล้วก็มีแบบค้างไว้เยอะมากนะคะ ไอ้ how to ที่แบบคิดไว้ในใจเนี่ย แต่ว่า เดี๋ยวเอาอันที่แบบเป็นการเป็นงานก่อนนิดนึงนะคะ ช่วยโปรโมทหน่อยนะคะ ก็คือเว็บ Zalora นะคะ Thailand เป็นเว็บที่ขายของไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะ รองเท้า เครื่องประดับ หรือว่าเครื่องสำอาง เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย มีทุกอย่างครบอะสำหรับผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายด้วยนะคะ แล้วก็เด็กน้อยก็ได้ ก็นี่นะ เอางี้ละกัน ไหนๆก็ไหนๆละ โชว์นิดนึงว่าได้อะไรมาจาก Zalora บ้าง เดี๋ยวจะจำชื่อเว็บผิดนะคะ มันมีเว็บชื่อคล้ายกัน มาพามาดู ใช้ของเขามาได้สักพักแล้วนะ แต่ว่ายังไม่มีเวลา ทำ Review บล็อกนะคะ ก็มีนี่ รองเท้าน่ารักมากเลย สีชมพูนะ ถูกด้วย ราคาตามทั่วๆไปเลยที่เราไปซื้อแบบ ตามสยามตามร้านอะไรกันอะนี่ด้วย สวยไหม แล้วก็มีเสื้อนะคะ เสื้อเป็นที่แบบชอบมาก เสื้อสี ขาวลายกระรอก ซื้อลายกระรอกเพราะว่าเหมือนซีซ่า นี่ไง ซีซ่าจะถูกเรียกว่ากระรอกเป็นประจำนะ เอ้ย มังกรที่ซีซ่า เอ้ย ทักทายหน่อย ทักทาย ช่วงนี้ก็ อ๋อ นอกจากจะแนะนำของแล้ว ช่วงนี้นะคะ ก็ ยังติด เวลาแบบว่าเวลาพักผ่อนรู้สึกว่าน้อย เพราะว่า ติด เขาเรียกว่าอะไรนะ การ์ตูน คือไปงานหนังสืออะ ซื้อ พวกหนังสือมา ยังไม่ได้อ่านนะ คือเป็นคนชอบอ่านหนังสือของนิ้วกลมอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็คือ If You Care Enough นะคะ เป็น bestseller ด้วย ก็เลยซื้อมา ก็จะมี Everybody Hurts ไง เห็นไหม ต้นเสือจะกลับด้านเนอะ แล้วก็ซื้อแอ่งน้ำกลางทะเลทรายของพี่เอกนิกรมมา นี่เดี๋ยวจะอวดอันนี้ให้ดู ไหนล่ะ อยู่ไหนอะเนี่ย มิวมันเป็นคนเก็บนะคะ แบบว่าบอกว่าหนังสือของเจ๊อะลบเอาไปที่อื่นได้ไหม นี่เล่มนี้เห็นปะเนี่ย เออ เห็นนะ จะให้ดูอะไร นี่ คือไป meeting มาครั้งแรกไง คนอื่นอาจจะไปมาหลายทีแล้ว แต่ว่าโดนัทเพิ่งได้ไปนะ โอเคนะ ก็ เฮ้ย ไม่มีอะไรแล้วแหละ เมื่อวานก็ไปจตุจักรมานะคะ เพิ่งค้นพบแบบอุ๊ยตลาดที่เต็มไปด้วยเสื้อตัวละ100จนรู้สึกว่าเสื้อตัวละ200แพงมากได้เสื้อมาให้ซีซ่า วันนี้อาจจะแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง คือตัวเองก็มึนไง นอนแล้วตื่นเช้ามาแต่งหน้าทำผมพอออกไปอ่ะฝนตกยืนรอรถแล้วอ้าวไม่มีรถพอไปจะถึงแล้วรถติด บอกให้แบบไปอีกทางนึงเขาก็ พาไปอีกทางนึงนะคะ ก็เลย นั่นแหละติดเลยอดได้งาน แบบนี้ดีไหม โอ้นี่นี่นี่สีผมใหม่สังเกตหรือเปล่า วันนี้มีเรื่องให้คุยกันเยอะนะ ไม่ได้เจอกันนานไง สวยไหมคะ คือ ถ้าคนชอบก็จะบอกสวย คนไม่ชอบก็บอกไม่สวยนะ แบ่งเป็น2โทนด้วยนะ คือเป็นแบบว่า lowlight กับ highlight ไม่ใช่ <laughs> คือทำมาสีไม่เสมอ ไปทำที่ร้านนะคะ ซื้อยาไปให้เขาทำ เป็นยาของชวาคอบนะ สีบอลอ่อนประกายทอง ผสมกับสีเขียวครึ่งหลอด ของอะไรนะ ของดีแคทแล้วก็ ก่อนทำก็ย้อมโคนก่อนแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ออกมาอย่างที่เห็น คือมันดีขึ้นนะ คือเมื่อก่อนมันเป็น3เฉดนะ ไม่รู้สีผมบอกว่าจะไล่ไปไหนนะคะ โอเค วันนี้ก็แค่นี้ละกันเนี่ย 4 นาทีครึ่งละเยอะมาก ซึ่งเป็นการคุยที่ไร้สาระอย่างเดียว โอเคนะ เดี๋ยวให้ดู Makeup นิดนึง วันนี้แต่งเป็นสีชมพูม่วงแล้วก็ทับสีน้ำตาลลงไปแล้วถ้ามีโอกาสจะทำ how to ให้ดูนะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ